สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมอยู่ในเกม One Punch Man World นั่นเองครับทุกคน และตอนนี้เนี่ยก็มีตัวทัตสึมากิด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวละครของผมนะครับ ต้องขอบอกว่าเป็นตัวละครของพี่แกหรือว่าพี่โจนห้าร้อยนั่นเองนะครับที่ให้ยืม ID นี้เนี่ยมารีวิวนะครับ ซึ่งผมจะพาไปดูว่าตัวเนี่ยมีอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับเลเวลเนี่ยอยู่ที่เลเวลห้าสิบหก แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ rank เนี่ยอยู่ rank ที่ สิบสอง นะครับทุกคนโหเล่นมาคือต้องบอกว่าเดือดมากนะครับผมมี memory เนี่ยอยู่ tier ที่ สิบสอง แล้วด้วยนะครับผมแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยถ่ายใส่ tier ที่ สิบเอ็ด อยู่นะครับแต่ยังไม่อยากไปปรับอะไรของแกมาก เพราะว่าเดี๋ยวจะงงนะเวลาที่แกมาเล่นเองนะครับนี่ตัวที่เล่นตัวหลักเนี่ยก็เป็นโซนิกความเร็วเสียงนะครับทุกคนดู memory ก่อน โอ้โห ใส่เป็นแบบ สิบเอ็ด อ่ะ คือยังตึงอ่ะ แล้ว สิบเอ็ด สีทองด้วยครับทุกคน อื้อหืออ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆอยู่นะครับ ผมขอแนะนำนี่เลยพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการรับเติมเกมมือถือหรือว่าเกมออนไลน์ต่างๆนะครับ บอกเลยว่าร้านนี้การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คนครับ หากคุณเติมกับร้านนี้นะครับ พร้อมส่วนลดจัดเต็ม คลิกหาพ่อมดร้าน Clever Pay หรือว่า แอดไลน์ ID แอด Clever Pay อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นนะยกตัวอย่างนะครับ หากคุณต้องการเติม One Punch Man นะครับ ง่ายๆเลยเพียงแค่คุณเนี่ยเข้าไปที่เว็บของ One Punch Man นะครับ แล้วก็เข้าไปล็อกอินในเว็บ One Punch Man ให้เรียบร้อยนะครับผมในส่วนของหน้าเติมเงินนะครับ เพียงแค่เท่านั้นนะครับ คุณก็สามารถเลือกแพ็คนะครับที่คุณจะสามารถที่จะเติมได้นะครับ และเมื่อคุณได้ลิงก์มาเนี่ย คุณก็สามารถที่จะนำลิงก์เนี่ยไปให้แอดมินแล้วก็ให้แอดมินเนี่ยเติมได้เลยนะครับหากคุณผู้ชมเติมเองเนี่ยแน่นอนมันแพงกว่ามากๆ แต่ถ้าคุณเติมกับร้าน Clever Pay นะครับ ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนครับ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ วิธีการเติมเงิน ในคลิปนี้นอกจากจะรีวิวให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปดูด้วยนะครับว่าในการใส่ memory นะครับแต่ละตัวเนี่ยใส่อะไรยังไงบ้างนะครับ เราจะเริ่มกันที่ตัวละครก่อนเลยแล้วกันนะว่ามีตัวละครอะไรบ้างนะครับ ตัวละครที่เล่นเป็นหลักเนี่ยก็จะเล่นเป็นโซนิกความเร็วเสียงนะครับ บอกเลยว่า skill ท่าไม้ตายเนี่ยมันแบบคิแรงมากๆเลยทีเดียวเชียวนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นตัว Silver Fang นั่นเองนะครับ ตัวที่สามก็จะเป็นตัว Genos นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่แจกฟรีนะครับทำมาเป็นตัวหลักด้วยเพราะว่ามันเก่งเหมือนกันนะ แล้วก็ฟุบุกินะครับผมพายุหิมะนรกนั่นเองนะ แล้วก็ไซตามะร่างชุดนอนนะครับ แล้วก็ทัตสึมากิเพิ่งจะมาใหม่เลยนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ทำเลยใช่ไหมมีซอมบี้แมนนะครับผม แล้วก็ตัวอื่นๆบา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 นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำส่วนตัวอื่นๆที่ยังไม่ปลดล็อกเนี่ย อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ เพียงเท่านี้มันก็เพียงพอแล้วล่ะ มีโซนิกความเร็วเสียงนะครับ ฟุบุกิ ไซตามะ เออ แล้วก็ทัตสึมากิใช่ไหมซิลเวอร์แฟงเจนอสเท่านี้มันก็สามารถเล่นได้อย่างเพียงพอแล้วล่ะ เพราะว่า มันสามารถไปได้หมดแล้วอะพลังแดงพลังเขียวพลังม่วง พลังฟ้านะครับ มีตัวตึงหมดทุกสีแล้วนั่นเองนะครับโซนิกเนี่ยนะครับอัพศักยภาพมาที่ขั้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็เลื่อนขั้นเนี่ยอยู่ที่ขั้นห้าเลเวลเจ็ดสิบนะครับแล้วก็ตามผลงาน สิบสอง นะครับศักยภาพเนี่ยจะอัพแค่ตัวโซนิกแค่ตัวเดียวนะครับตัวอื่นเนี่ยไม่ได้อัพศักยภาพเลยนะครับเนี่ยครับศักยภาพตัวนี้ก็ไม่ได้อัพนะครับตามผลงานก็อยู่ลำดับที่สิบเนาะเจนอสก็เหมือนกันนะครับ
私の
ฟุบุกินะครับไซตามะแล้วก็ทาซึมากิด้วยนะครับถึงแม้ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีตัวละครน้อยนะครับจริงๆก็มีเหตุผลอยู่นะจริงๆดองไว้เพื่อที่จะรอตัวละครใหม่นั่นเองนะครับตัวนี้คือค่าพลังโดยรวมนะครับก็จะมีหลักๆสาม preset ด้วยกันนะครับผมอันนี้ preset แรกก็จะเป็นสีฟ้านะครับฟูบุกิเลยนะครับพลังโดยรวมก็จะอยู่ที่ประมาณอ่า สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เนาะส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นไซตามะนะครับขึ้นมาด้านบนเป็นพลังสีแดงนะครับเอาไว้แบบชนะทางแพ้ทางอะไรอย่างนี้เออแล้วก็อีกอันนึงนะครับจะเป็นทัตสึมากิเนี่ยเอาไว้ข้างหน้าสุดเลยนั่นเองนะครับก็เป็นพลังสีฟ้าเหมือนกันนะครับหรือว่าถ้าเจออันไหนที่แบบชนะทางแพ้ทางก็จะสลับเจนอสขึ้นมานั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูชิป memory กันนะครับอันนี้เป็นของตัวโซนิกความเร็วเสียงนะครับผมอ่าดูตรงกลางก่อนเลยนะครับอันนี้เป็นโจมตีวิวัฒนาการเลเวลสองนะครับส่วนอันนี้จะเป็น crit rate วิวัฒนาการเลเวลสองนะครับส่วนอันบนนะครับเป็นรอบโจมตีนะครับส่วนรอบๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีทองนะครับผม tier ที่สิบเอ็ดเลยนะครับ เออนี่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 ส่วนมากจะเน้นไปที่ค่า cri นะครับเห็นไหมรอบโจมตีแล้วก็ crit rate วิวัฒนาการนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับนี่คือค่าพลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับโหโคตรโหดเลยนะครับโซนิกคือเวลามันใช้ท่าไม้ตายคือแบบแทบจะปิดฉากบอสได้เลยแหละนะครับต่อมาเป็นซิลเวอร์แฟงนะครับอันนี้ใส่เป็นสีม่วงอยู่เลยนะครับมีสิบเอ็ดปนกับสิบบ้างนี่ครับตรงกลางใส่เป็นโจมตีชีวภาพนะครับโจมตีมนุษย์นะครับแล้วก็โจมตีมนุษย์นะครับค่าพลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วก็เจนอสนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับก็ใส่คล้ายๆตัวซิลเวอร์แฟงนะครับยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากแล้วก็ตัวฟุบุกินะครับ อ่าแล้วก็ไซตามะนะครับอ่ามี tier สิบเอ็ดสีทองมาบ้างนะครับแล้วก็ทาซึมากินะครับอันนี้มีสิบเอ็ดสีม่วงปนกับสีทองนะครับก็หลักๆเนี่ยนะครับจะเน้นไปที่ตัวโซนิกนะครับโซนิกเนี่ยก็จะเน้นที่ค่า cri ก่อนเลยนะครับเนี่ยครับมีค่า crit rate เนาะเออแล้วก็มีนี่ครับพลังโจมตีเป็นโบนัสนะครับก็จะเน้นประมาณนี้นะครับเพราะว่าเวลาที่ใช้ท่าไม้ตายแล้วมัน cri คือแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับที่คุณผู้ชมเห็นว่ามีค่าพลังเยอะมากใช่ไหมครับแต่ว่าคำขอฉุกเฉินไอตัววัคซีนแมนที่ tier สิบสองเนี่ยดูคะแนนแนะนำครับ สองหมื่นแปดพัน นะครับซึ่งบอกเลยว่าโคตรยากคือ มันฆ่าไม่ทันเวลามันหมดก่อนมันโหดมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูซึ่งมันแพ้ทางเป็นตัวไซตามะใช่ไหมเพราะว่าไซตามะเนี่ยมันเป็นสีแดงนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงจริงๆ สู้เรื่อยๆมันสู้ได้แต่เวลามันหมดนะฮะไปครับดูแล้วน่าจะต้องเพิ่มพลังอีกเยอะเลยเนี่ยนะครับ แหลหลบคิว ยากอยู่นะจริงๆเลือดมันยี่สิบหลอดอะไม่ใช่สู้ยากดิเวลาไม่พอ <laughs> แดนและ คิว แดนและ อี และ อาร์ โหด ต่อยไข่เฮ้ยหลบได้เหรอ โหมันแดดพอดีเนี่ยเหลือสองนาทีแล้ว เพิ่งลดไปห้าหลอดเองอะต่อเนื่องครับต่อเนื่องครับ หลบ อุ้ยหลบไม่ได้เหน็บช้าเหน็บช้าเรียบร้อยครับน็อกน็อกน็อกต่อยรัวๆต่อยรัวๆจ้าโกรธแล้ว ต่อยเอ้ยสามหมื่นสี่เอ้ยสามหมื่นเจ็ดเดี๋ยวเมื่อกี้ เหลือสิบเออเหลือสิบหลอดแล้วเอาหน่อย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  เฮ้ยอาจจะผ่านก็ได้เนี่ยเหลือห้าหลอดครับสี่สิบวิห้ามไม่ตายที เอาหลบได้ไม่นะ เอาเฮ้ยมันหลบอีกแล้วอย่าหลบเก่งนักเลยเออขอทีวะ อืมสัตว์หน้ามันไปเลย ผ่านปะ ผ่านเถอะผ่านเถอะ ต้องดูว่าเสียไปกี่หลอดอะ อาจจะไม่ตายครับทุกคน คุณเหลือสองหลอด เกิน โหดเกินแต่ยังมี หมัดนี้อยู่ผ่านแล้วว่า ผ่านพอดีเลยว่ะทุกคน <laughs> เป็นไงล่ะนะครับ อ่ามีเท่านี้ก็เพียงพอในการเล่นตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ผ่านด้วยนะเนี่ย <laughs> ผ่านซะงั้นนะครับผมเออ เป็นไงบ้างครับผมสำหรับ ID ตัวละครตัวนี้นะครับอ่าอยู่ใน แรงที่สิบสองแล้วนะครับผมในคำขอใหม่นั่นเองนะฮะ สุดยอดจริงๆเลย ID นี้โหจริงๆตัวนี้นี่เติมไม่ได้เยอะมากนะครับ เติมจริงแต่ว่าเติมไม่ได้เยอะนะครับแต่ต้องบอกว่า สนุกมากนะครับ <laughs> ถ้ามีตัวครบขนาดนี้ได้ผมบอกว่าเล่นสนุกมากๆเลยแต่ถ้าอยากมีครบแบบนี้นี่ก็นี่เลยร้าน Clever Pay นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับรีวิว ID เพราะว่าตัวละครเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่มีอะไรให้เราได้ดูมากนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีทริคอะไรเกี่ยวกับ One Punch Man เดี๋ยวจะมาลงอีกนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ